สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับตรงกับวันจันทร์นะครับที่ 15ครับสิงหาคมครับวันนี้ก็เริ่มกลับมาทำงานกันอีกแล้วนะครับใครที่ ไปต่างจังหวัดนะครับ ก็บางคนก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับรถก็ติดตามปกตินะครับเทศกาลที่ไรไม่ว่าเดือนหนึ่งจะมีเทศกาล จะเป็นกี่หนนะฮะบางทีบางเดือนนะฮะมีเทศกาลต้นเดือนกลางเดือนนะครับ เนี่ยก็ยังไปกันนะหรือว่าต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนนะครับก็ยังรถแน่นอยู่นะฮะทุกช่วงเหมือนกันนะครับก็แปลกดีเหมือนกันนะ บางคนบอกว่า มันถึงเวลานะฮะที่แบบพักผ่อนรีแลกซ์บ้างนะครับก็ไม่เป็นไรครับตามสะดวกนะครับวันนี้ก็เริ่มทำงานนะครับวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะฮะใครทำอะไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษสักหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็นะครับวันนี้นะครับเรื่องของคลิปนะฮะ เราก็มาถึงนะครับในช่วงเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังของสิงหาแล้วนะครับ การเงินโดยรวมบางคนช่วงเดือนนี้ใช้เงินเยอะเพราะว่าวันหยุดนะครับก็ใช้เงินเต็มที่เลยเราก็อยากรู้ว่า ครึ่งเดือนหลังเนี่ยการเงินจะเป็นยังไงบ้างนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นช่วงการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวกับการงานหรือว่างานช่วงนี้ มันมีอะไรน่ากังวลหรือเปล่าครับหรือเรื่องความรักอะไรด้วยกันนะฮะบางคนก็จะกลัวกังวลนะครับก็สามารถดู ในเรื่องของดวงดีๆนะครับครึ่งเดือนหลังได้ครับดวงดีๆตั้งแต่วันที่16นะครับถึง31สิงหานะครับ ทั้ง12ราศีครบหมดนะฮะลองเข้าไปดูได้นะครับโอเคนะครับในวันนี้ เรื่องต่อมาต้องบอกว่าระยะนี้นะครับเดี๋ยวดูเรื่องของเลขและสีมงคลก่อนนะครับหลายท่านก็ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับมาเรื่องของเลขก่อนนะครับเลขแรกครับที่ใช้ได้และใช้ได้ดีครับคือเลข7เลยนะฮะเน้นเน้น7เลยนะเลขต่อมาครับคือเลข0นะฮะ เลขต่อมาครับคือเลข6นะครับแล้วก็สุดท้ายที่ใช้ได้ใช้ได้ดี คือเลข4ครับส่วนเลขที่วันนี้นะครับไม่ค่อยถูกโฉลกครับ คือเลข1นะฮะส่วนสีที่ถูกโฉลกครับเรียงลำดับ1 2 3 4เลยนะฮะสีแรกครับที่ใช้ได้และใช้ได้ดีครับคือสีเขียวนะครับสีต่อมาคือสีเทานะฮะสีต่อมาคือสีม่วงนะฮะสีสุดท้ายครับคือสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็สีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือสีแดงนั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะ มันมีเรื่องหนึ่งนะ เวลาที่เราไปต่างจังหวัดนะครับอย่างช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยนะฮะสังเกตไหมว่า ถ้า เวลาที่เราแบบบางคนนะฮะไปพักพวกรีสอร์ทนะครับต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะ บางแห่งรีสอร์ทแบบเก่าๆก็จะมีเป็นพวกกระต๊อบบังกะโลนะครับเป็นห้องห้องห้องนี้นะฮะ แล้ว บางทีก็จะเป็นที่เก็บพวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนานาครับมากมายหลากหลายเยอะแยะหมดเลยนะฮะ แล้วก็จะมีพวกตู้โต๊ะเตียงนะครับเขาก็จะเอาผ้าคลุมไว้นะครับ ต่างๆนานาเขามีความเชื่อเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของกระจกนะครับ เวลาต่างประเทศเขายิ่งเชื่อเรื่องกระจกมากๆเลยนะยกตัวอย่างครับเราดูในหนังเห็นไหมฮะ เวลาที่จะมีเหตุเพศภัยนะครับโดยเฉพาะพวกหนังผีหนังอะไรพวกนี้นะฮะมันจะมีอะไรออกมาจากกระจกนะครับเขาเลยเชื่อว่ากระจกนะครับสมัยก่อนนะมันเป็นทางที่ติดต่อระหว่างโลกนะครับโลกปัจจุบันกับโลกอดีตหรือโลกปัจจุบันกับโลกวิญญาณก็ได้นะครับเขาบอกว่า ในสมัยก่อนนะครับเวลาที่มีคนตายนะครับในบ้านนะฮะเขาก็จะ กลัวนะครับกลัวว่า ดวงวิญญาณจะกลับออกมานะครับจากโลกวิญญาณมาสู่ในโลกปัจจุบันแล้วก็จะห่วงกังวลนะครับเขาก็เลย เวลาที่มีคนตายในบ้านเขาจะผ้าคลุมนะฮะผ้าคลุมพวกโต๊ะเครื่องแป้งหรือกระจกเอาไว้นะครับเพราะกลัวว่าจะออกมานะไม่ได้กลัวว่าออกมาแล้วจะกลับไปนะครับกลับไปเรียกว่าออกมาเข้าออกเขาออกง่ายๆไม่ครับเขากลัวว่าออกมาแล้วก็จะกลับไปไม่ได้นะครับหรือว่าจะ โดนพวกปีศาจพวกเดมอนนะครับหรือพวกเดวิลนะฮะหรือว่าพวกปีศาจทั้งหลายนะครับ อย่างต่างประเทศเนี่ยเขาชื่อความเชื่อเรื่องวิญญาณแตกต่างจากบ้านเรานะ คนเขามอง ว่าพวกปีศาจนะครับมันจะเป็นพวกที่ทำร้ายคนนะฮะจะไม่ใช่พวกวิญญาณสัมภเวสีอะไรทั่วไปนะครับปีศาจจะอีกแบบหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกลัวพวกวิญญาณหรือปีศาจนะครับมันจะมาทำร้ายคนนะฮะแล้วก็เขาก็เลยอย่างเมืองจีนนะฮะอย่างฮวงจุ้ยเราอาจจะเคยได้ยินนะว่านอนอย่ามีกระจกอยู่ปลายเตียงเคยได้ยินไหมฮะนี่แหละเขาก็กลัวว่า เวลานอนไปแล้วนะครับ โลกวิญญาณมันจะออกมานะครับมันจะออกมาปุ๊บนะครับพอเห็นใครนะครับคนแรกปุ้งออกมานะฮะเนี่ยเขาจะทำร้ายหรือเข้าไปในดวงจิตเรานะครับหรือว่าสิงในร่างเรานะครับมันจะทำให้เราดวงตกดวงซวยดวงไม่ดีอะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยความเชื่อเรื่องของโลกวิญญาณนี่ เรื่องของกระจกนี่มีอะไรหลากหลายนะครับทางตะวันตกนะฮะเขาก็มันมีความเชื่อด้านดีก็มีนะฮะว่าเวลาที่จะสารภาพรักนะฮะ เขาให้ไปสารภาพต่อหน้ากระจกด้วยนะฮะคือมีกระจกอยู่ข้างๆแหละนะแล้วก็สารภาพรักเขาก็บอกเขาเชื่อว่าถ้าสารภาพแล้วนะครับ ความรักนั้นจะเป็นความรักที่ยั่งยืนนะเนี่ยความเชื่อเรื่องกระจกนะครับมีหลากหลายอย่างนะ บางคนอาจจะเคยได้ยินนะฮะถ้าจะอยากเห็นคู่ของตัวเองนะฮะก็หลังเที่ยงคืนให้ปิดไฟแล้วก็จุดเทียนนะครับแล้วก็ปอก แอปเปิลนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะบางคนก็ลองเล่นแล้วนะฮะก็ ไม่เห็นอะไรนะครับแต่เขาก็มองว่าข้อหนึ่งนะฮะทางฝั่ง อีกเขาเรียกอีกฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งแอฟริกันนะฮะเขามีความเชื่อเรื่องกระจกในมุมของถ้าเรา มองกระจกในยามค่ำคืนนะครับ แล้ว ถ้ามีใครนะครับที่ ไม่ใช่มนุษย์จริงๆนะฮะ เวลาส่องกระจก จะเห็นร่างคนนั้นแต่ไม่เห็นเงาคนนั้นนะครับนี่เขามองแบบนี้เลยนะสมมติว่าอยู่กันอยู่5คนนะฮะยืนเรียงกันแล้วก็ส่องกระจกนะครับถ้ามีใครคนหนึ่งนะครับที่ ดวงตกด้วยหรือว่าจะเสียชีวิตนะครับในเวลาอันใกล้นี้นะครับเขาเวลาส่องกระจกเขาก็จะมองไม่เห็นเงาคนนั้นนะครับเห็นตัวแหละแต่ไม่เห็นเงาคนนั้นนะครับเนี่ย เป็นเรื่องความเชื่อเรื่องกระจกนะครับมาเล่าให้ฟังนะยาวเลยนะโอเคนะครับไม่มีอะไรฮะเป็นช่วงที่เริ่มจะทำงานสัปดาห์ใหม่อย่างไรเสียก็ทำอะไรช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันอยู่ให้เป็นพิเศษนะฮะมันยังมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของช่วงเทศกาลวันศาสตร์ครับช่วงสัปดาห์หนึ่งนะฮะก็คือก่อนหน้าสัก3วันหลังหน้าสัก4วันนะฮะก็คือช่วงเทศกาลวันศาสตร์เนี่ยอารมณ์รุนแรงสังเกตช่วงนี้คนอารมณ์หงุดหงิดง่ายภัยต่างๆนานาช่วงนี้เยอะหรือมีเรื่องของการทำร้ายร่างกายมีเรื่องการซึมเศร้ามีเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนานาค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องร้ายๆช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดง่ายแล้วก็คนอารมณ์ดิ่งง่ายระมัดระวังกันด้วยนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูลง12ราศีครับ ชาวราศีมังกรกุมมีนนะครับเริ่มที่มังกรฮะวันนี้มังกรเป็นการเดินทางระยะสั้นมังกรวันนี้ยุ่งวุ่นวายกับคนกับโซเชียลมาเพราะมากพอสมควรวันนี้มังกรเป็นวันที่ต้องคิดนะครับอะไรใช้สมองค่อนข้างเยอะเลยครับวงจรในสมองวันนี้รู้สึกว่าโอ้โหเหมือนกับ ทางด่วนรถเลยนะครับที่รถวิ่งกันเต็มไปหมดนะครับฉะนั้นแปลว่าใช้ความคิดค่อนข้างเยอะแล้วก็หมดแรงหมดพลังเยอะนะครับก็เลยกลายเป็นทานเยอะนะฮะฉะนั้นวันนี้ก็ดูแลร่างกายดีๆนะฮะแล้วก็ ทานอาหารให้ครบถ้วนครบหมู่ด้วยก็เรียกว่าเติมพลังร่างกายให้เข้มเต็มที่แข็งแรงหน่อยนะแล้วเดี๋ยวสมอง มันจะสมบูรณ์เองนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ดูยุ่งๆแต่ก็จะแก้ปัญหาได้นะแล้วก็ประการต่อมานะครับในช่วงนี้ก็ต้องเรียนบอกว่า ระวังเรื่องของความขัดแย้งกับคนที่อายุมากกว่านะครับหรือมีปัญหากับผู้ใหญ่นะฮะแต่มันก็จะไม่ทำอะไรได้ไม่มีอะไรที่เสียหายนะครับผมว่าคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะอาจจะมีอะไรซิกแซกบ้างแต่ว่าโดยรวมก็เป็นคนที่เรียกว่าคบได้นะครับทำอะไรก็ตรงๆไปตรงมาเพราะฉะนั้นบางทีคุณจะเจอคนที่เขาไม่ชอบความตรงไปตรงมาของคุณนะฮะคุณพูดอะไรไปแล้วมันไปกระแทกนะครับความรู้สึกเขาก็จะหงุดหงิดได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังคือคนรอบข้างที่ ทำร้ายทางงานเราหรือว่าบางทีคิดร้ายคิดไม่ดีกับเราเพราะฉะนั้นช่วงนี้อยากให้รัดกุมในเรื่องงานเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับดาวการงานคือดาวพระศุกร์ครับช่วงนี้โคจรอยู่ในตำแหน่งเรียกว่าอยู่ในภพปัตตนินะครับอยู่คู่กับดาวอาทิตย์นะครับช่วงนี้เรื่องของงานเป็นช่วงที่มีเสน่ห์เป็นพิเศษเพราะฉะนั้นคุยอะไรก็จะมีคนแบบนิยมชมชอบค้าขายก็มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีนะฮะแต่ระยะนี้ครับระวังเช็คสต็อกสินค้าผิดสั่งของผิดนะครับแล้วก็คุยสื่อสารในการส่งของหรือส่งออเดอร์หรือว่าค้าขายอะไรก็ตามนะครับบางทีอาจจะมีเหตุอะไรที่ทำให้งานหลุดตกหล่นแล้วก็เสียหายได้ฉะนั้นวันนี้ต้องรัดกุมรอบคอบเป็นพิเศษเลยนะฮะโอเคนะครับต่อมาเรื่องของความการเงินนะครับระยะนี้ค่าใช้จ่ายหมุนทันนะฮะ ต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายเยอะ แต่ว่าจะหมุนทันนะครับส่วนเรื่องของความรักครับระยะนี้คนที่โสดนะครับเป็นช่วงที่ มีเสน่ห์เนาะช่วงนี้ดาวพระศุกร์เล็งนะครับมีเสน่ห์มีดาวอาทิตย์ร่วมด้วยนะครับฉะนั้นจะมีคนที่ <clears throat> หนึ่งนะฮะอายุมากกว่าเข้ามา2คนที่พอมี power นะครับหรือว่าในการทำงานอาจจะเป็นระดับหัวหน้าครับเข้ามาแล้วก็ข้อ3ครับช่วงนี้มันจะมีคนที่แปลกๆใหม่ๆเข้ามาครับคนที่ดูภูมิฐานหรือคนที่เราดูรู้สึกว่าคนนี้ก็ดูเครดิตดีไม่ค่อยธรรมดานะครับเนี่ยก็จะเข้ามานะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะ say yes หรือว่าจะตกลงหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะแต่ก็ให้รู้ว่าโอเคช่วงนี้ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะฮะเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนนะครับระยะนี้ก็เป็นช่วงที่ความรักเด่นนะครับข้อหนึ่งนะผมว่าการพบเจอพูดคุยหรือให้ช่วยเหลืออะไรก็ตามก็ช่วยเหลือได้ครับส่วนสุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังมึนศีรษะเวียนหัวระวังคลื่นไส้แล้วก็มีอาการผดผื่นคันครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับมีปัญหาปวดเข่านะครับปวดขาแล้วก็ระยะนี้ครับมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของท้องผูกท้องเสียครับต่อมาครับชาวราศีกุมนะฮะวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานทำอะไรก็ตามมันมีโอกาสที่จะทำแล้ว มีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นมีโอกาสที่ทำแล้วสำเร็จมีโอกาสที่ทำแล้วมีคนนิยมชมชอบด้วยนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีนะฮะในเรื่องต่างๆที่เราทำบางทีค้าขายก็ยังได้ข่าวดีแล้วเรียกว่าได้กำไรนะฮะดาวพระจันทร์นะครับเรียกว่ามาจากเจ้าเรือนนะครับ เรือนภพอริโคจรอยู่ตำแหน่งของการเงินตำแหน่งของการเงินของเราเพียงแต่ว่าต้องบอกก่อนนะฮะ กว่าจะได้เงินมาช่วงวันนี้อาจจะยากหน่อยนะครับไม่ใช่ไม่ได้นะได้แต่ว่าจะยุ่งยากวุ่นวายช่วงนี้ถ้าแก้ปัญหาให้กับคนได้นะครับคุณจะได้เครดิตคุณจะได้เงินคุณจะถ้ามีใครแบบชวนให้เราทำอะไรหรือชอบทำเราทำอะไรนะฮะแล้วมันไม่ผิดกฎต่อบริษัททำได้ทำเลยนะครับผมอยากให้คุณหารายได้พิเศษอยากให้คุณหาวิธีที่จะหมุนเงินให้มากมากมายเขาเรียกพอกพูนกันนะฮะเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงจากเนี้ยเดือน2เดือนนะครับคุณจะใช้เงินเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวเยอะพิเศษเลยนะเงินเดือนจะไม่พอใช้เอานะฮะก็เลยต้องเตือนตั้งแต่ตอนนี้นะครับแล้วก็ประการต่อมาครับในช่วงนี้คนราศีกุมนะฮะ เรื่องของการเงินนะฮะช่วงนี้อย่างที่บอกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านและครอบครัวเยอะนะครับแต่ว่าถ้าใครค้าขายวันนี้ขายดีเฉยเลยนะ เรื่องของความรักครับระยะนี้คนที่โสดนะฮะเป็นช่วงที่ ต้องระมัดระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาแล้วกันนะฮะในช่วงนี้แล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับในช่วงนี้ความรักเด่นนะครับในการพบเจอพูดคุยหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยกันหรือบางทีอาจจะให้ช่วยเรื่องเงินทองก็ได้นะครับอันนี้สำคัญนะฮะแต่ว่าวงเล็บนะครับคนที่โสดอยู่นะครับช่วงนี้ที่ต้องระวัง1คนที่เข้ามามีคู่อยู่แล้วขอเรื่องที่2ช่วงนี้ครับถ้าคุณคุยกับใครอยู่นะฮะอารมณ์จะไม่ค่อยดีอารมณ์จะหงุดหงิดง่ายนะครับต้องระวังอารมณ์เราเป็นพิเศษหน่อยนะฮะช่วงนี้เดินทางมีปัญหามีอุปสรรคนะฮะเผื่อเวลาการเดินทางหรือเผื่อเวลา ในเรื่องของ การทำอะไรต่างๆนานาช่วงนี้เผื่อเวลาหน่อยแล้วกันแล้วก็ให้รู้ว่าคุณจะเจอคนที่ไม่ตรงต่อเวลาหรือคนที่ผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดประมาณนี้นะครับโอเคนะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ การงานครับสักหน่อยนะครับในช่วงนี้ดาวการงานนะครับระยะนี้เป็นเรื่องของการเดินทางบ่อยขึ้นงานแก้ปัญหาเยอะขึ้นงานที่คนมาขอให้เราช่วยเหลือบ่อยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นดูจะยุ่งๆพอสมควรอาจจะต้องทำงานล่วงเวลาบ่อยขึ้นและมันมีดวงหลุดตกหล่นเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นคุณต้องละเอียดนะครับมีสมาธิกับงานกับหน้าจอกับสิ่งที่คุณทำเต็มที่ไม่งั้นมันหลุดแล้วยุ่งเลยนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ถ้ามีเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะแล้วก็เรื่องความรักครับคนที่โสดช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีเสน่ห์การพูดคุยพบเจอทำอะไรร่วมกันช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะช่วงนี้อาจจะชวนไปไหนมาไหนครับก็เรียกว่าจะ ไปได้นะแต่ต้องเน้นว่าคนที่เราชอบจริงๆนะฮะเราไม่เล่นกับใครนะฮะไม่เล่นกับความรู้สึกหรือหัวใจใครนะ แล้วก็ต่อมาคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงนี้มันมีดวงเกี่ยวข้องให้กับเรื่องการเดินทางระยะสั้นมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเล่าหรือระบาย ให้กันฟังให้กันและกันฟังนะครับปัญหาต่างๆที่มันอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังนะแล้วก็สุขภาพร่างกายช่วงนี้เวียนหัวปวดหัวนะครับแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องแล้วก็มีอาการเจ็บคอร้อนในด้วยครับบางคนอาจจะเป็นไข้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะส่วนท่านนี้ในวัยสวครับระยะนี้ที่ต้องระวังคือปวดหัวเหมือนกันนะฮะแล้วก็ปวดเข่านะแล้วก็อีกอย่างคือมีอาการท้องผูกท้องเสียนะครับต่อมาครับชาวราศีมีนฮะวันนี้กิจกรรมครับหน้าที่การงานทำอะไรก็ตามต้องระมัดระวังนะครับงานมันจะหลุดได้ง่ายดาวพระจันทร์มาจากเจ้าเรือนภพปุตตะโคจรมาทับจุดเกิดของเราแปลว่ามีงานเพิ่มงานเสริมเข้ามามีคนช่วยเหลือ support นะครับให้ดีขึ้นแต่ว่าช่วงนี้อารมณ์หดหู่นะฮะดาวพระจันทร์อยู่ตำแหน่งเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นพระจันทร์รูนะฮะพระจันทร์ดวงจันทร์เป็นรูตรงกลาง รูคือหัวใจนะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้ใจน้อยน้อยใจง่ายขึ้นช่วงนี้อารมณ์หดหู่ใจได้ง่ายขึ้นช่วงนี้ความอดทนน้อยลงนะครับฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรต้องระมัดระวังมันจะทะเลาะกับใครได้ง่ายเพราะความอดทนมันน้อยไง แล้วก็ช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องอาจจะหาคนมาช่วยได้ให้ช่วยนะครับฉะนั้นวันนี้ดูอาจจะมีความขลุกขลักเล็กน้อยนะหรือว่ามีอะไรปัญหาอะไรที่เราคาดไม่ถึงหรือแก้ไม่ได้นะครับช่วงนี้เข้ามาแต่อย่าเพิ่งรีบ ตัดสินใจนะครับถ้ามันยังไม่รีบร้อนนะครับให้คนมาช่วยก่อนหรือว่ารอให้เราตั้งสติให้ได้มากกว่านี้ก่อนนะครับค่อยแก้ปัญหาหรือค่อยตัดสินใจนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังต่อมาครับคนราศีมีนนะฮะเรื่องของการเงินนะครับ ระวังคนหยิบยืมเงินนะฮะมันเป็นราศีหนึ่งที่ให้ใครกู้ยืมไม่ได้เลยนะบางทีคนใกล้ตัวที่ไม่เคยมีประวัติก็เอาเราเหมือนกันนะฮะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของ แต่ต้องบอกก่อนนะฮะระยะเนี้ยเรื่องของความรักครับคนที่โสดนะฮะ มันมีดวงเรียกว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาด้วยข้อแรกนะครับข้อที่2คือคนที่คุณคุยอยู่ด้วยช่วงนี้เขาอาจจะเริ่ม speed นะครับในเรื่องของความใกล้ชิดเรามากยิ่งขึ้นนะฮะเราก็ดูว่าเราจะโอเคหรือเปล่าด้วยนะ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วครับในช่วงนี้ความรักมันมีค่าใช้จ่ายในบ้านและครอบครัวเยอะนะครับคนที่มีครอบครัวแล้วนะฮะฉะนั้นระมัดระวังปัญหามันจะก่อเกิดมาจากเรื่องการเงินนะครับจากนี้ไปนะฮะก็ต้องเตือนไว้ก่อนแล้วก็เรื่องของความรักครับช่วงนี้ทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังคือทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาอะไรก็จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะถ้าเป็นไปได้ครับช่วงนี้คุยอย่าคุยขุดคุยอย่าคุยอะไรเรื่องที่คุยแล้วมันทะเลาะกันแล้วก็อย่าคุยในช่วงที่จังหวะอารมณ์ของกันและกันไม่ได้นะครับเนี่ยเรื่องต่างๆที่มันยากๆอย่าเพิ่งรีบให้เขาตัดสินใจในเวลาที่เขายังไม่พร้อมนะฮะอันนี้ต้องเตือนเพราะว่ามันมีดวงทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายๆฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับระยะนี้ที่ต้องระมัดระวังคือ ไมเกรนความดันนะครับแล้วก็มีเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับช่วงนี้นะฮะแต่ต้องระมัดระวังข้อครับได้นี่คือเรื่องของอาการก็เรียกว่า อุบัติเหตุนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ต่อมาครับ นี่ผมจะจาม ลมแอร์มันเข้าจมูกพอดีโอเคครับต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับระยะนี้ครับ1กรดไหลย้อน2ความดันนะครับไมเกรนข้อ3ระวังโรคประจำตัวมันจะปะทุกลับมาได้นะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวครับระวัง เกี่ยวกับเรื่องของไมเกรนนะครับแล้วก็ เหนื่อยง่ายครับบางคนอ๋อนิดเดียวทำอะไรนิดนิดหน่อยๆขึ้นบันไดเลื่อนนะฮะหรือว่าขึ้นบันไดชั้นเดียวก็เหนื่อยครับช่วงนี้ต้องระวังแล้วก็ขาเข่าอ่อนแรงครับขึ้นบันไดแล้วขาเข่าอ่อนแรงอันตรายนะหลุดร่วงมาได้มันต้องจับราวบันไดดีๆนะครับโอเคเนาะต่อมาครับมาดูบทสรุปบ้างเลยครับคนราศีมังกรครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีมังกรเสื้อผ้าครับเน้นสีเข้มๆเข้าไว้โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ปากนะครับกิจกรรมวันนี้หน้าที่การงานนะครับเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานดีหรือว่าเรื่องของการคุยเจรจาติดต่อต่อรองวันนี้ต้องระวังนะครับวันนี้ปัญหาคือเรื่องของการสื่อสารผิดพลาดแล้วก็เรื่องของการนัดหมายมีปัญหานะครับแล้วก็หงุดหงิดกับปากคนนะฮะแล้วก็ช่วงนี้คุยอะไรก็ตามคนก็จะรู้สึกว่า ชอบฟังแล้วเข้าใจผิดนะครับดังนั้นต้องมีอะไรที่มันชัดเจนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะซวยถ้าคุณต้องสั่งการสั่งงานอะไรนะฮะต่อมาครับชาวราศีกุมครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีกุมเสื้อผ้าเน้นสีทูโทน2สีขึ้นไปหรือว่าใช้สีมงคล2สีครับขึ้นไปนะก็เลี่ยงสีที่ไม่เป็นมงคลนะฮะวันนี้เรื่องของ โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับในวันนี้อยู่ที่ดวงตาครับหลักๆคือดวงตาอยู่แล้วนะครับราศี กุมนะฮะแล้วก็ภารกิจครับวันนี้ครับที่ต้องระมัดระวังคือดวงหลุดหลงลืมเล็กๆน้อยๆได้ง่ายวันนี้เรื่องการเงินนะครับก็ถือว่าโดดเด่นแล้วก็ผู้ใหญ่ ช่วงนี้ก็จะอาจจะหงุดหงิดกับผู้ใหญ่บางคนหรือว่า หงุดหงิดกับความคิดใครบางคนนะครับที่ทำให้เราแบบ อารมณ์ร้อนอารมณ์เสียนะครับแต่ความรักเด่นนะมีอะไรก็ ให้คุยหรือปรึกษาหารือในเรื่องต่างๆกับคนที่คุณรักเคารพและศรัทธานะครับก็ได้นะฮะโอเคนะครับต่อมาครับชาวราศีมีนครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีมีนเสื้อผ้าครับเน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไปเลย โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วแล้วก็ทรงผมครับกิจกรรมหน้าที่การงานวันนี้ครับมีงานจุกจิกเข้ามาครับดาวพระจันทร์โคจรทับดาวพระจันทร์มาจากเจ้าเรือนภพปุตตะแปลว่างานอะไรก็ไม่รู้นะฮะทั้งงานหลักก็ต้องทำงานรองก็ต้องทำแล้วมีคนใช้ไว้วันทำอะไรเพิ่มเติมในช่วงวัน2วันนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแปลว่างานช่วงนี้ยุ่งเป็นพิเศษนะแล้วก็ประการต่อมาครับระยะนี้นะครับมีดวงเกี่ยวกับการเดินทางระยะสั้นด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องของช่วงนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ แล้วก็ป่วยได้ง่ายฉะนั้นต้องระวังนะครับมีสมาธิดีๆแล้วก็ดูแลร่างกายให้ดีเป็นพิเศษครับช่วงนี้รู้สึกว่าภารกิจเยอะมากนะครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับนะมาเรื่องของนิดนึงนะฮะช่วงเสน่ห์ของคนราศีมีนครับคิดอะไรไม่ออกนะฮะ ก็เลยบอกว่าให้ใช้สีมงคลเข้าไว้นะครับเนี่ยจำเป็นสำคัญนะครับโอเคครับไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามมากๆครับท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงกลางคืนครับขอให้หลับสบายหลับสนิทแล้วก็หลับฝันดีครับแล้วก็ท่านที่ฟังคลิปนี้ในวันถัดไป คิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สำเร็จในสิ่งที่ตัวเราต้องการนะครับแล้วก็มีเงินทองไหลมาฮะคาดหวังสิ่งใดวันนี้ขอให้ได้อย่างที่ตัวเราต้องการนะไปแล้วครับเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับสวัสดีครับ